ฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 14 คืนวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายนตี 3 เคตาเฟ่พบเอลเช่ คืนวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2 ทุ่มตรง มายอร์ก้าพบโอซาซูนา 4 ทุ่ม 15 นาที บาร์เซโลนาพบเดปอร์ติโวอาลาเบส เที่ยงคืนครึ่ง เลบันเต้พบแอตเลติกบิลเบา คืนวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนตี 3 แอตเลติโกมาดริดพบรีอัลโอบีโด วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2 ทุ่มตรง รีอัลโซซิดัดพบบียาร์เรอัล 4 ทุ่ม 15 นาที เซบีย่าพบรีอัลเบติส เที่ยงคืนครึ่ง เซลต้าบีโก้พบเอสปันญอล คืนวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนตี 3 กิโรนาพบรีอัลมาดริด คืนวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคมตี 3 ราโยบาเยกาโน่พบวาเลนเซีย ตารางคะแนนฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน นัดที่ 13 จ่าฝูงเป็นของรีอัลมาดริดมี 32 คะแนน ที่ 2 เป็นบาร์เซโลนามี 31 คะแนน ที่ 3 เป็นบียาร์เรอัลมี 29 คะแนน ที่ 4 เป็นแอตเลติโกมาดริดมี 28 คะแนน ดาวซัลโว ฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน นัดที่ 13 คีลิยัน เอ็มบัปเป้ รีอัลมาดริด 13 ประตู โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ บาร์เซโลนา 8 ประตู เฟอร์ราน ตอเรส บาร์เซโลนา 7 ประตู ฮูเลียน อัลวาเรส แอตเลติโกมาดริด 7 ประตู เอตตา เอยอง เลบันเต้ 6 ประตู เวดัต มูริกี้ มายอร์กา 6 ประตู คูโช เฮอร์นันเดส รีอัลเบติส 5 ประตู ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ